ไปบัดนี้พี่ไปต่อ
ที่เดือนสี่บุญพเวทอันนี้รวมใช้กันแล้วนะครับทั้งบุญพเวททั้งบุญคนที่นั่งนะครับขอบคุณ
เอาตลกสิขึ้นละติ
ฮะ
สิขึ้นตลกละติ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณแรงร่วมการสนับสนุน
เอา อีเกซอนสิขึ้นเล่นตลก จะขึ้นเล่นตลกแล้วล่าสุด
อันนี้นี่ยังสิบอกเร็วๆยังสิบอกอีก
นี่อย่าง ต้มตุนนี่ยังกันนี่
ไปต้มตุนค่ะ ไปเบิ่งนะ ไก่ใส่สาวลำดวนไปต่อยต้นกล้วยอยู่นี่เอาไปเธอเอาไปไปโบ
มามากินกล้วย
ก็แหกผ่าน ผู้ไก่ไห่ลำดวนไป เอามีดไปปาดกล้วยอยู่หลังเวทีมันให้เธอนี่
เออ
ปล่อยมือนี่เลยนะเพื่อนเลยนะ
เออ
ผู้ใดเอิ่นนี่ยัง
เอื่น
เจโย
มีแต่บักโม
ม่วง
ยังมีได้กินบ่เอิ่นใส่ยังยังมีได้กินแล้วเอิ่นใส่ ยังเขามีได้กินเนี่ยบ่บ่ว่ากินดิ
กินกล้วยมาสั่น
มีแต่กล้วยบ่ได้สุกปานใด
นี่แม่เราเห็นอันนี้
บักโมนั่นว่าใส่ก็กินบักม่วงดิบแต่กับเขา
แจวแจวน้ำปลาหวานแจวเกลือ
เอาเนี่ยเอาเปิด
เก๋เก๋
ว่าใส่กับแกนไอ้เอาเนื้อไปทอดให้เรา
อย่าบอกนะเนื้อ
แมน
เดียวหมูแดดเดียวขายหนางานบ่
เออ
อ๋อข้าวแกงน้ำไหลบัวนี่
ผมกินปีนึงคุณที่นี่ล้าง
แต่ละแสง
หลายแท้
ลำดวน
เปิดมาปุ๊บปลาหมึกแห้งปลาหวาน
มีอย่างน้อที่นี่
เนื้อแดดเดียวจากแม่
ฝากอย่างว่าไห่บ่
หนูคือบ่มีน้ำนี่แน่
อย่างน้อย อย่างน้อยของลำดวนบ่
เอา
พอน้ำด่วนน้ำด่วนยังแบบของมอนน่ะล่ะ
แก้วน้ำแข็งอีกแก้วนึงไปใส่ละ
แม่ อ้า
เอาอย่างเครื่องเพชรดิ ชุดดิ
มีอย่างแน่น่ะเด้คือซื้อไผนั่นก้อนหมูนั่นน่ะ
ลำดวน
ซื้อ ลำดวนคืออย่างไรคือพี่ซื้อลำดวน อันนี้ของเจลำดวน เปิดมาดูมีอย่างพี่
น้ำหอมดิ
<laughs>
น้ำหอมดิ
แกะเบิ่งแน่
อุ้ยมาดามฟิน
เปิดเบิ่งดูไปส่งอย่างว่าไห่คือมีซื้อมีอย่างไห่เรียบร้อย อ่านเบิ่งแต่ละคนก่อนน่ะ อันนี้ของไผนี่
ของมานา
น้องมานะ
ซื้อ
มานะน้อย เอาเปิดเบิ่งก่อนน่ะ
เอามีตู้มานะ
ป้าถึงกับลองอู้เลยเพื่อนคิดว่าสิมีของเจ้าของบ่พี่ป้าน้ำหอมมันจะได้น้ำหอมอยู่พอดี
เนื้อแดดเดียว
เออ
ได้น้ำหอมแล้วเขาจะได้มีน้ำหอม
นั่งสวยๆแน่ได้อีมีนาสิออกมาชม อ่านดูว่านี่เพิ่นเขียนว่าจังใด อ่านให้ฟังก่อนนะ
กำลังใจมานะน้อย คนเก่ง รักตลอดไป หอ เฮงเฮงปังปังมีแต่คนรัก
จาก
นออาอันนี้เอียง
อ่านสะกด
นออาอันนี้ตัวเอียงก่อนนี่ ตัวเอียงนี่
รัชดา
นาด
ขอบคุณแม่นาฏนะครับ
เออขอบพระคุณหลายๆ
เอาเบิร์ดละตีคือว่าเอาออกให้เบิร์ด
เออ อันนี้อันนี้ของน้องมานะได้ยังว่าเปิดเบอร์ให้พี่น้องเบิ่ง
เอามาเบิ่งดูเอา
มาดามฟี น
น้ำหอมคือกันแม่นบ่
อุ้ยน้ำหอมที่มองมานาไซ
อืมที่ถือใจแห้งเนาะ
ปลาซอขวดหัวเตีย
มานะพิเศษพิเศษมานะเนาะ ถือใจเป็นหยัง
ใจดีกิน
กินได้ดี
กินที่ใส่อยู่ตอนนี้ติแม่นบ่
แม่ที่เขาใส่แม่นบอกคุณไก่
แมนแมน
เอาก็เปิดเบิ่งที่หลังจากของเจ้าของใส่ก็สิจำบ่ได้ติพี่เอ้ย
คือว่าฉีดโลด
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง หอมบ่หอมบ่สารลำดวน หอม ขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณความหักความเพียงไปส่งมาให้ได้ตั้งแต่มื้อวันที่ยี่สิบสี่พุ่นล่ะ
น้ำหอมเจ้าน้องมานาใส่อีหลี
แม่นบ่
ไอ้คือว่าหอมน่ะล่ะไว้จะเขาใส่กินอื่น
สองขวดตัวนี่สองขวดหรือขวดเดียว
แม่นอยู่ติ มันมีคนใหญ่กับคนน้อยติ ก็เลยกิน
อันนี้กินอย่างกันนะ
คนละกินน่ะ
อันนี้เรื่องของไพศาลเนี่ย
น้องเอฟ
อ๋อน้องเกเอฟกับมีตัวเนี่ย
เจยศ เมาแม่
ใส่ชุดละตีมาพร้อม อันนี้ของทันโยศ อันนี้ล่ะ
เจตอ
อันนี้ของต้นน้ำเอาอันนี้ไปให้อ้ายต้นน้ำเด้อ
ต้นนา
เต
อันนี้ดิ อันนี้ของน้องต่ออีหยังล่ะพี
น้องต่ออ้าย่
เปิดเบิ่งกันน่ะ
ผักข้าวหนู
ของกูไก่โอ้ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณก้อมหักก้อม
เหมือนเสื้อเลย
อีหยังเหนียวของกูไก่กระเป๋าแม่นบ่
เพลง เอาเปิดให้พี่
ผ้าขนหนู ผ้าขนหนู
ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณที่อ่า
ขอบพระคุณนะคะ
นบอสิเป็นน้ำหอมต่างๆนานาที่ฝากมาให้
กระเป๋า
ผ้าขนหนูด้วยผ้าห่มเนี่ย
เออกระเป๋า
ป๋าสอดใส่ใส่กระเป๋าลากคอดคุณเด้อกระเป๋าแพงผมเด้เนี่ย
มากระเป๋าจระเข้พี่น้อง
กระเป๋าแขก
มันใส่บ่ได้นี่นี่มันนะ
เป็นหยังเป็นหยัง
มันต้องเป็นกระเป๋าไก่ยังสิใส่ได้
<laughs>
อันนี้มันเป็นกระเป๋าจระเข้
แต่หลักของเกยนนี่
ใส่แล้ว อืม
อะไรน่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะจากไหนนี่
น้ำหอม
จากแม่นาค
โอ้โอ้ไม่นะขอบคุณ
ได้แล้วได้แล้วของฮอดจอดถึงแล้วทุกคนได้แล้วกราบ
เขา
อุ้ยน้ำหอมแก้ม
ขอบพระคุณหลายๆพี่น้อง
ไม่ผมของผมของแพงเลยนี่
บาดกระเป๋า
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ดีออเลยนะ
ยังสวยเลยตอนนี้
เด้อขอบพระคุณนะครับแม่นาฏนะครับ
อืม
อุ้ยกระเป๋าลากคอด
ชอบมาก มี
พี่เอฟ
ว้ายอีเนี่ยเห็นบ่
เออ เพราะว่า
ขอสิเปลี่ยนแล้ว
บอกเพราะว่ามันน่าก็ซื้อมาไว้สี่สิบกล่องแล้ว ก็สิ
เพื่อว่า
กล่องนี้ก็เลยสิไปลักมาไว้แต่ใส่เดี๋ยวให้
เปลี่ยนแล้วขอสิเปลี่ยนปีใหม่แล้ว
ของกูไก่มันแพงก็เลยบ่เลยบ่มัก
ให้มานานอนหลับก่อน ให้มานอนหลับสิไปลักไปลัก
แพงอยู่ได้เนาะ
ไม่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 เท่าไรหรอกมันก็พอจับต้องได้
มาใส่ สำหรับคนมีเงิน
ก็
เออ
ประมาณ
สำหรับคนไม่มีเงินก็
แม่แล้วอาจารย์ยศเพิ่นมีเงินเนาะเพิ่นก็จับต้องได้แล้วเนา
โอสาธุ สาธุ
ก็ว่าคักแท้
ยก
บอสิ
เบิดเบิดขวดนี่กับว่าสื่อต่อค่ะ
เป็นอย่างก็จังสัน
มันแพง
ว่ามีเงิน
อะ
แก่แก่อีหยังนี่ครีมบอก
ก็ที่น้ำหอมคือกันละมั้ง
น้ำหอมน้ำหอมแกมไงของมามาตามฟินเหมือนกัน แล้วล่ะเนี่ย
ขอบคุณความหักความแพงเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณแม่นาด้วยนะคะ
แม่นถือใจมานาหลายพี่น้อง
ตอนนี้น้ำหอมอยู่ในกล่องนี่ประมาณ
กินนี่มานาชอบอ
มานะชอบชอบ
เอ ออายกขึ้นกันนะพี่นะ
มานะชอบไหมมานะชอบไหม
ชอบชอบมานะชอบชอบครับ
เอ อ ชอบตลอด
บอเป็นพรีเซนเตอร์นี่นี่
เมื่อวานนี้
ติดต่อมาได้นะครับนี่แบรนด์นี้นะ
เมื่อวานนี้อัน
เออ
อันเพิ่นมาถามแต่เมื่อวานนี้กล้องอีหยังว่าซั่นก็เลยกล้องเนื้อแห้งว่ากล้องเนื้อแห้งเพิ่นก็เลยบ่เพิ่นก็เลยบ่เบิ่งต่อ
ก็เดือแห่งเขาก็เบิ่งแล้วเนาะ
ผู้ใจในกระเป๋าแม่งกับสัว
แพงอยู่ติ
อ๋อ
เพลง
บ่แพง
หน้าคอร์สเหรอเนาะ
เอาแต่ตัวกับเพลง
ฮะ เออสิถือบ่แพงก็ดีใจเบิดล่ะพี่น้องเอ้ยขอบคุณความฮักความแพงหลายๆนะครับ
แมนครับ
นี่ค่ะ
ให้ ให้ด้วยใจคนให้คนให้มีแบบมีความสุขคนรับก็รับมีความสุขคือกันพี่น้อง
ก็มีความสุขคือกัน
นี่
น้ำหอมฉีดจีโอ้ยฉีดกาย
ได้กันครบทีมทุกคนเลย ขอบคุณความหักความแพงหลายๆเด้อพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ
หิวอยู่เด้มาม่าเบิ่นละบอก
อืม
เมื่อไรดี
เรารู้ได้ป่ะเฮามาน้ำหอมเนี่ย
เจ๊ไก่น่ะ
แม่น
เปลืองเบิ่งเฮ็ดไว้แล้วก็บ่กินบัดนี้ผู้อื่นบ่ได้กินบัดนี้
อีหลี ก็คืออยู่ไส
อืม
จากตำรวจ
เออ
ซื้อมาจากตลาดนัด
ลงเซเว่น
อ่า
กินคำเดียวบัดนี้เหลือทิ้งไว้
จากมือใดจากสิได้ลงอีกบัดนี้มือใดสิติดติดลงเซเว่น
โอ้ยมื้ออื่นก็ลงเท่าละขี่รถออกผ่านกับกัน
เจ๊บอย
เอาได้แล้ว
กาแฟกาแฟ
เออ มึงก็สิไปใส่บอ
เออ
ไปไส
รู้อยู่จำได้อยู่
บอ ขับรถไปให้แน่
โอ้ย
นมเป็นนมข้นหรือนมเอียง
อย่าขับรถเถาะ
แต่ว่าไก่วะ
ขับรถไปให้
บ่สู้คันว่าขับรถนี่
บ่ค่อยสิเอารถไปคนเดียวค่อยสิกลับบ้านไปเผาศพ
เมื่อย
ครับให้แน่ขอลองล่ะครับให้แน่
ยังบ่ได้นอนบ่ได้นอนเมื่อวานนี่เบิดมื้อเฮ็ดบัญชีสอดแจ้งอีกใจสิใจสิขาดแล้วเดี๋ยวนี้
เพราะว่าเอารถไปสองคันมันก็
เฮ็ดจังใดสันสิบ่ได้ปะรถไว้นี่บ่สัน
เออยี่นี่ก็จะไป
สารลำดวนค่อยขี่ไปเอา
บอ
มาอีกมือใดเนี่ย
ไม่ก็เผาเสร็จก็ไปงานเลย
สามงานอีกก็คือยังไม่ได้หอดงานจะ
เผาแล้วก็ไปงาน
ตำรวจ
งานแรก
เลย
ว่า
เออ
สินั่งรถคันใดไปตำรวจก็รับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
แม่น
คือแรก
ขึ้นรถแม่นรับรถแม่นเนาะแต่ไผสิพาไปไสแหม
ก็ไปก็เอาไปแต่สองวันคือคืนหนึ่ง
โอ้
เพราะว่า
คืนเดียว
เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจครับขอบพระคุณอ่าสำหรับของที่ฝากมาให้พี่น้องได้กันทุกคนแล้วเหลือแต่ของต้นน้ำเดี๋ยวให้มานาเอาไปให้เด้อครับ
ตอนมีบาทแต่ว่า แบบว่า เราอยู่ตัวผู้เดียว
ขอบคุณความฮักความแพงที่ส่งมาให้นะครับพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับ
เอาไปให้ไอ้ตัวน้ำ ไปไปใส่แล้ว
สวัสดีคร
ค่ะเดี๋ยวัไปหาใหม่แง่ดักเยอะเบอร์
บ